เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ใน map Anime Adventure กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เรามารีวิวตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่ที่เราจะต้องไปเล่นหาเหรียญเพื่อที่จะมาสุ่มตัวละครใหม่ๆในตู้นั่นเองนะครับ ก็ตัวละครตัวนี้สามารถ summon หาได้ในตู้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวกดผิด เนี่ยครับเป็นตู้นี้นะครับ ตู้นี้ก็จะมีตัว Secret เช่นเคยนะ แต่ก็จะฟาร์มยากกว่าอีเวนต์พวกอีเวนต์ทั่วๆไป เพราะว่าผมมองว่าอีเวนต์ในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่อีเวนต์ใหญ่มาก เป็นอีเวนต์เล็กๆ ย่อยๆ มากกว่าเนาะโอเค ก็ ตัวนี้ มาจากเรื่องซากาโมโตเดย์นั่นเองนะครับ ชื่อว่าโอซารางิหรือว่าโอซารากิหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าตัวละครมันยังไม่ได้โผล่มาในอนิเมะหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือผมดูแต่อนิเมะนะครับ ในมังงะหรือว่าในอะไรพวกนี้ผมไม่ได้อ่านเลย เพราะฉะนั้นผมเลยไม่รู้จักตัวละครมันสักเท่าไหร่ ก็จะรู้เฉพาะตัวที่โผล่มาแล้วในอนิเมะนั่นเองนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ก็ตัดเข้าไปรับชมได้เลยนะครับ ว่าตัวมันเนี่ยเก่งหรือเปล่า อ่ะก็ตัดเข้ามากันในเกมนะครับ ก็ตอนนี้เราวางตัวตังวางตัวกันหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้รีวิวตัวของ โอซารากิสักทีนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าตัวโอซารากิเนี่ยเก่งหรือเปล่าหรือว่างั้นๆเฉยๆไม่จำเป็นจะต้องหาหรือว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้มาดูกันเลยนะครับ
Okay.
ไป ก็วางไปก่อนเลยครับขั้นแรกปั๊บ โอเคครับสำหรับตัวของโอซารากินะครับ วางขั้นแรกจะโจมตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับ ระยะเวลาในการโจมตี สี่จุดห้า แล้วก็ระยะทางในการโจมตี ยี่สิบสามจุดสี่ นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ตัวนี้มี buff God Speed นะครับ มันก็เลยตีไวขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าไม่มี buff God Speed ก็จะตีช้ากว่านี้อีก พอประมาณเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังเวลไม่ร้อยนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ปลด limit break ด้วย เพราะฉะนั้น damage ก็ยังไม่ได้ตันเท่านี้นะครับ โอเค ก็ท่าทางในการโจมตีของโอซารากิก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะเป็นการเอาเลื่อยไปฟาดนะครับ น่าจะฮิตเดียวนะครับ ดูจากตาด้วยตาเปล่า ดูก็รู้ว่าฮิตเดียวครับ แต่มีการตีติดเลือดไหลนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ โอเค เดี๋ยววางกันหลังให้มันชัวร์ก่อน กันหลังน่าจะชัวร์แล้วครับ แล้วก็อัปเกรดขั้นถัดไปครับ อัปเกรดขั้นที่หนึ่งจะเพิ่ม damage ในการโจมตีมาเป็น สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบ ระยะเวลาในการโจมตีเท่าเดิมครับ สี่จุดห้า ระยะทางในการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบหกจุดหก นะครับ ใช้ตังในการอัพ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ก็กดอัพไปเลย ขั้นนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนท่าทางในการโจมตีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ อัปเกรดขั้นที่สองนะครับ damage ที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะทำได้ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ ระยะเวลาในการโจมตีเท่าเดิมนะครับ ระยะทางในการโจมตีเปลี่ยนเป็น ยี่สิบแปดจุดเจ็ด นั่นเองนะครับ ตังค์ที่ใช้ในการอัพก็ใช้ สองพันห้าร้อย นะครับ อัพไปเลย แล้วก็อัปเกรดขั้นที่สามนะครับ จะมีท่าทางหรือว่ารูปแบบในการโจมตีที่เปลี่ยนไปนะครับ damage ที่ทำได้ก็จะเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ระยะเวลาในการโจมตี ห้าจุดเก้า แล้วก็ระยะทางในการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ ก็อัพไปเลย สำหรับ ขั้นนี้นะครับ เป็นการโจมตีรูปแบบกลวยนะครับ แล้วก็เป็นการเอาเลื่อยไปปาดหน้าเค้กเขานะครับ โอ้โห เท่นะครับ เอฟเฟกต์สวยพอสมควรเลย แต่ผมก็ยังมองว่ายังไม่ถึงขั้นแบบเก่งขนาดนั้น เพราะว่ารูปแบบในการโจมตีแบบนี้ก็ก็พอเคลียร์มอนได้พอสมควรนะครับ แต่ damage ที่ทำได้ก็ยังไม่ได้เยอะมาก ส่วนความเร็วในการโจมตีก็ ไม่ได้เยอะ เอ้ย ไม่ได้น้อย ไม่ได้น้อยอะดิ เออ ต้องเรียกว่าไม่ได้น้อยละกัน <laughs> โอเค ไม่ได้ตีเร็วขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตีกี่ฮิตมาดูกันดีกว่า ก็เดี๋ยวขอปรับเป็น last นะครับ มาดูกันว่าตีกี่ฮิต หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณห้าฮิตหรือเปล่า เอ่อ เลือด เลือดไหลมันดอกละเท่าไหร่วะเนี่ย ผมดูด้วยตาเปล่า สี่ ฮิตครับ สำหรับ การอัปเกรดขั้นที่สาม จะโจมตีประมาณ สี่ ฮิตเท่านั้นนะครับ ส่วน <laughs> ผมไม่รู้อ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตาผมอ่ะดูถูกหรือเปล่า แต่ แต่เท่าที่ผมดูอ่ะ ที่ตัวเลขมันขึ้นมา คือผมดูได้ประมาณ สี่ ฮิตนะครับ สี่ ฮิต ห้า ฮิตประมาณนี้ โอเค แล้วก็การอัปเกรดขั้นถัดไปนะครับ เป็นอัปเกรดขั้นที่สี่ครับ damage ในการโจมตีเพิ่มขึ้นมาเป็น หกหมื่นสามพันสี่สิบเอ็ด ครับ ส่วนระยะเวลาในการโจมตีลดลงไปเหลือ ห้าจุดสอง ระยะทางในการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ใช้เงินในการอัปเกรด ห้าพัน นะครับ ก็อัพไปเลย อัปเกรดขั้นที่ห้านะครับ damage ในการโจมตีเพิ่มขึ้นมาเป็น แปดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ส่วนระยะเวลาในการโจมตีไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ระยะทางในการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ระยะทางในการโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตีไกลนะ ตีไกลมาก โอ้โห แล้วก็อัปเกรดขั้นที่หกนะครับ เหมือนจะมีรูปแบบในการโจมตีหรือท่าทางในการโจมตีเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ แต่ damage ที่เพิ่มขึ้นมานั้นเพิ่มขึ้นมา เยอะมากเลยนะ โอ้เพิ่มขึ้นมาเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน เลยนั่นเองนะครับ แต่ แต่ครับแต่ ระยะเวลาในการโจมตีก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัวด้วยนั่นเองนะครับ โอ้โห จาก ห้าจุดสอง เป็น สิบเอ็ดจุดเก้า ซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่ตีนานมาก แต่ตีได้ไกลนะครับ ตีได้ไกลมากก็คือเพิ่มระยะทางในการโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบแปดจุดหก เลยนะครับ ไกลจัด เป็นตัวที่ตีไกลมากนะครับ แล้วก็ตีติดเลือดไหลนะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยเลือดไหลไม่ได้แรงมากนะ โอเค อัพไปเลย ก็การอัปเกรดขั้นนี้นะครับ รูปแบบในการโจมตีจะเออ จะเปลี่ยนไปเป็น Circle แอล อี นะครับ แต่จะตีได้ค่อนข้างที่จะไกลขึ้นนะครับ ไกลมาก แล้วก็เหมือนตัวละครจะทำอะไรเนี่ย อุ้ยน่าจะตีหลายฮิตจัดครับ แล้วรูปแบบในการโจมตีน่าจะทำอะไร มุดดิน แล้วเข้าไปปาดหน้า ชงเชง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  ไม่รู้กี่ฮิตนะครับ ขอดูใหม่ กี่ฮิตเอ่ย มาแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณห้าฮิตแล้วกัน ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าประมาณกี่ฮิตนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูจากตาเปล่าเนี่ย ผมดูได้ประมาณห้าฮิตเท่านั้นนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมดูได้กี่ฮิตก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ว่า ตัวเนี้ย ในขั้นเนี้ยมันตีกี่ฮิต เพราะผมดูไม่รู้เรื่องเหมือนกัน <laughs> โอเค ก็การอัปเกรดขั้นถัดไปครับ เป็นอัปเกรดขั้นที่เจ็ดครับ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ส่วนระยะเวลาการโจมตีลดลงเป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ระยะทางในการโจมตีเพิ่มขึ้นมาเป็น หกสิบสามจุดเก้า ครับ เพิ่มขึ้นอีกแล้วนะสำหรับระยะทางในการโจมตี อือหือ แล้วก็เหมือนอัปเกรดขั้นที่แปดเนี่ยจะเป็นอัปเกรดขั้นสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่า มันน่าจะไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วล่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ damage ที่เพิ่มขึ้นก็จะเพิ่มเป็น สามแสนสี่หมื่นสี่พัน นะครับ ส่วนระยะเวลาในการโจมตีก็ลดลงมาเป็น สิบจุดสี่ นะครับ เดี๋ยวบอสเลือดสองล้านจะไหวไหมเนี่ย หลังผมจะแตกก่อนหรือเปล่า สักครู่ เดี๋ยวจะไม่ไหวเอา <laughs> ไม่ใช่เลยหรอก โอเค ไปดูกันที่ตัวของอาซารากิต่อนะครับ ก็การอัปเกรดขั้นที่แปดนั่นแหละครับ ระยะเวลา ก็คือไม่ได้น้อย ไม่ได้น้อยเลยอ่ะ ก็คือยังเยอะอยู่นะครับสำหรับการโจมตีแบบ Circle เอ อี ผมมองว่า สิบจุดสี่ เนี่ยเยอะไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามี unique ก็อาจจะดีขึ้นนะครับ แต่ระยะทางในการโจมตีเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าตีแบบคุมพื้นที่มากครับ ก็ ตังนะครับใช้อัพ สองหมื่นสี่พัน เลยนะครับในขั้นสุดท้ายนะครับก็อัพไปเลยโอเคก็วงในการโจมตีก็แทบจะคุมทั้ง map ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวที่ตีนานแต่ก็ ย่น แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ สมเหตุสมผลกับระยะทางในการโจมตีแล้วกันเนาะส่วน damage ก็อย่างที่เห็นนะครับ สามแสนสี่หมื่นสี่พัน ก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการขนาดนั้นแล้วก็ มีการตีติดเลือดไหลที่ซึ่งเลือดไหลก็ไม่ได้ เท่าที่ผมดูด้วยตาเปล่าก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็ต้องลองไปคำนวณดูทีเผื่อแบบตัวมันจะเอาไป combo กับตัวอื่นได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกตัวเนี้ยมันมี God Speed นะครับแล้วก็ stat เนี่ยเป็น A ลบ A แล้วก็ A นั่นเองนะครับก็เลย ตีดีพอสมควรนะครับแต่ก็ถ้าเกิดว่าเป็น stat S หรือเป็น Triple S หรืออะไรแบบนี้ตัวมันก็อาจจะเก่งกว่านี้นะครับแต่เท่าที่ผมมองเนี่ยตัวมันอยู่ในระดับ กลางๆแล้วกันไม่ได้เก่งมากแต่ก็ถือว่าเอาไปใช้ทดแทนในตัวเก่าๆได้เพราะว่าอย่างตัวเก่าๆก็คง ตอนนี้ก็คงตก meta ไปหมดแล้วเขาก็คงแบบมามองหาตัวมงตัวใหม่กันหมดแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้คือตัวใหม่ยังไงก็ meta มากกว่าอยู่แล้วนะครับ โอเครูปแบบการโจมตีก็ ชิงชิงวับ ชุงชิงชุงชิงชุงชิง <laughs> โอเคมาดูกันว่าตัวนี้วางได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ หนึ่ง สองแล้วนะสาม สี่ สี่ตัวครับสำหรับตัวของโอซารากินะครับวางได้ทั้งหมดสี่ตัวก็จริงๆตัวนี้ จะเป็น buff unique ก็ได้หรือจะเป็นพวก ดี วาย อะไรที่มันบวก damage ก็ได้นะครับน่าจะดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าถ้าอยากให้ตัวของมันเนี่ย ทำ damage ได้ดีขึ้นก็คงจะต้องเป็น buff ดี วาย อะเนาะเพราะว่าการที่ตัวละครวางได้ทั้งหมดสี่ตัวเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเหมาะกับ unique สักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าได้ unique ก็เล่นได้นะครับถือว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่เล่นได้ไม่ได้ถึงขั้นแบบเอ้ย สี่ตัวแล้วมี unique ก็ไม่ดีขนาดนั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วก็คือสี่ตัวก็ยังพอที่จะเล่นในแบบของ unique ได้ถ้าได้มาเป็นแบบ unique กันเนาะ โอเค ก็สำหรับตัวของโอซารากิก็ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการรีวิวครั้งนี้ ก็สำหรับตัวอื่นไม่รู้ว่าจะได้รีวิวหรือเปล่านะครับ <laughs> เพราะว่ายังฟาร์มไม่ได้ส่วน ไอ ดี นี้ก็จะเป็น ไอ ดี ของน้องที่รู้จักกันนั่นเองนะครับก็เลยขอยืมมารีวิวก่อนนะครับ นะครับ อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวของโอซารากินั่นเองนะครับเป็นตัวใน ตู้ อีเวนต์ใหม่นั่นเองนะครับซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าฟาร์มค่อนข้างยากกว่าอีเวนท์ที่เป็นอีเวนต์ใหญ่ๆอย่างคริสต์มาสอย่างฮาโลวีนอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันมีจำกัดจำนวนครั้งในการลงนั่นเองนะครับก็คือต้องรอด่านมัน reset อะพอมัน reset เสร็จเราถึงจะกลับไปลงด่านด่านนั้นได้อีกนั่นเองนะครับแต่ก็เรายังสามารถฟาร์มได้เรื่อยๆจากการลงพวก tier ต่ำๆได้นะครับแต่ tier ต่ำๆมันก็จะได้พวกเหรียญพวกอะไรพวกเนี้ยน้อยหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาก็เลยแบบเอ้ยบางทีเขาก็รอแบบลงแค่ tier หลังๆนั่นเองนะครับแล้วก็เอาเวลาไปฟาร์มอย่างอื่นแทนนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าอีเวนต์นี้เนี่ยตัวมันจำเป็นขนาดไหนนะครับ ส่วนตัว secret ก็ ต้องรอดูว่าเก่งไหมเพราะถ้าเก่งก็ควรหานะครับส่วนตัวอื่นก็ รอดูต่อไปว่าจะเก่งไหมนะครับ <laughs> โอเคก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย